กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยผู้สนับสนุนใจดีของเรานะฮะนั่นก็คือกระชายขาวตรา บี จี นะฮะเขาบอกขายดีด้วยนะเริ่มขายดีแล้ว
ครับ ขายดีมากดูแลสุขภาพกันไง
เริ่มขายดีแล้วดูแลสุขภาพคุณผู้ชมร่างกายเริ่มอ่อนแอนะคะแล้วก็เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะฮะทานกระชายขาว บี จี นะคุณผู้ชมนะฮะเจ็บป่วยง่ายก็ต้องทานกระชายขาว บี จี ตัวนี้จะไปช่วยฆ่าแล้วก็ต้านไวรัสนะคะแล้วก็ออกฤทธิ์นะคะเขาเรียกว่าในการแพร่กระจายของเชื้อโรคในตัวของคุณด้วยนะฮะแล้วก็ เขาจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยเขาเป็นพืชสมุนไพรไทยนะฮะ
ครับ
นอกจากนั้นยังมีมะขามป้อมด้วยซึ่งมีวิตามินซีที่สูงมากบรรเทาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ
อืม
สารสกัดนะฮะจากกระชายขาวตาบีจีดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ทิ้งสารตกค้าง
ครับ
ในร่างกาย
อ่า
วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับหนึ่งกระปุกราคาสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อห้ากระปุกครับราคาสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับห้ากระปุกเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับลดเหลือกระปุกละแค่สองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับใครสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่นะครับหรือว่าที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
อ่ะนะครับมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
เราไปดูนะครับคุณเติ้ลครับแผนพังเพราะแฟนโพสต์เกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนพูดถึงเยอะจังแม่
ค่ะ
เผยนะฮะเบื้องหลังนะฮะฎีกาดิ้นปิดข่าวสุดฤทธิ์เลยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องในในตอนนี้ภายหลังจากที่ศาลฎีกาเองได้มีคำพิพากษาตัดสินจำคุกอดีตนักแสดงดังอย่างเติ้ลธนพลเนี่ย
ประกันไม่ได้นะเพราะว่าศาลฎีกาแล้วไม่รอลงอาญาติดหนึ่งปี
อ่า เป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญานะครับสำหรับคนที่ไม่เคยรับรู้ข่าวมาก่อนก็อาจจะตกใจไม่น้อยแต่ถ้าหากใครที่พอจะทราบถึงผลการตัดสินของทั้งศาลชั้นต้นและก็ศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับในก่อนหน้านี้ก็คงจะคาดเดาได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าในช่วงหลายปีหลังมาเนี่ยนักแสดงหนุ่มเนี่ยตกเป็นข่าวเก็บคดี คดีความเยอะหลายเรื่อง
อืมอืม
ทั้งในฐานะที่ทั้งเป็นทั้งโจทก์และก็ฐานะในพลิกเป็นจำเลยด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวพัวพันเกี่ยวกับคดีรถเถื่อนของคุณแอนมิตรชัยคดีฉ้อโก
เอาเหรอ
ง
เอาเหรอ
ใช่ครับคดีหลอกลวงขายรถหรูและก็แน่นอนว่าคดีลักไฟหลวงเนี่ยมาใช้ในกิจการคาแคร์ของตนเองที่ฉะเชิงเทราซึ่งก็ไม่ใช่แค่ที่คาแคร์ที่ฉะเชิงเทราเท่านั้น
เอา
เจ้าตัวยังมีข่าวลักลอบใช้ไฟในส่วนของพื้นที่อาศัยของตัวเอง
ค่ะ
ที่ลำลูกกาปทุมธานีโดยมีการสั่งปรับโทษฐานละเมิดไปเมื่อวันที่แปดกรกฎาคมปีห้าเก้าเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทด้วยทว่าเรื่องนี้มันไม่มีข่าวไงตามออกมาอีกต่อเนื่องก็คือเจ้าตัวก็ไปเจอตอนที่คาแคร์ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา
อ่า
โดยที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเจ้าตัวเองเนี่ยมีก็พยายามที่จะปิดข่าวรวมถึงพยายามที่จะสื่อสารว่าเรื่องมันจบไปแล้วเพราะว่าตนจ่ายค่าปรับประมาณ สองแสน บาทนะฮะประมาณ
อ่า
สองแสน บาทตอนนั้นที่เขาว่ากันมาก็จ่ายไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอันที่จริงจะว่าไปแล้วการตัดสินของศาลเองก็อาจจะเป็นไปเงียบๆอย่างที่เจ้าตัวต้องการที่จะได้หากทางด้านของแฟนสาวเจ้าตัว
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการโพสต์ข้อความเป็นนัยยะผ่านอินสตาแกรมให้นักข่าวได้ฉุกคิดนึกขึ้นมาหรือว่าเรื่องนี้ก็ยังมีอยู่เนี่ยนะฮะหลายคนสนใจว่าคิดว่าเป็นแค่เรื่องไฟหลวงไฟเดียว
อ่า
แต่ก่อนหน้านี้หารู้ไม่ไง
อ๋อเหรอ
เออเราจะเลยว่าหนุ่มเติ้ลไม่เคยมีข่าวเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่เขาแต่เขามาโดนเรื่องไฟหลวงไง
เออ
เติ้ลเขามาโดนเรื่องไฟหลวงตรงคาแคร์เขาไง
อืม
แล้วก็เจอด้วยความบังเอิญด้วยนะ
อืม
เพราะรถการไฟฟ้าเขาไปจอดอยู่ตรงนั้นเขาเห็นแล้วมันแปลกๆเขาก็เลยตรวจสอบไง
อืม อุ้ยแต่แต่อันนี้ตกใจเหมือนกันเพราะว่าแม่ดูคดีก่อนหน้านี้เขาโดนความมาเยอะจังอะทำไมเราไม่ค่อยรู้เรื่องเลยวะแม่
บางรุ่นดาราหลายคนก็โดนคดีเยอะแต่เขาไม่บอกเราเท่านั้นเราก็ไม่รู้บางคนเขาก็ปิดข่าว
เออ เออ เออ
บางคนเขาก็ปิดข่าว
อืม
บางคนเขาก็เป็นข่าวบางคนแต่ส่วนใหญ่จะปิดข่าวกันหมด
ครับ
แล้วเติ้ลเนี่ยเขาเป็นตอนหลังเขาเป็นนักแสดงอิสระไง
อือหือ
เราก็ไม่ได้เห็นอะไรเขามากมายไง
อืม
เออ ไม่เห็นเขาไม่ค่อยได้เห็นเขาหน้าจอมากมายไงน้องเติ้ลเขาก็เลย ไม่เคยก็เลยไม่ได้เป็นที่สนใจของบรรดาสื่อไง
แต่ก่อนเป็นลูกรักช่องเจ็ดปะ
เอ่อสมัยก่อนเขาเล่นละครช่องเจ็ดใช่อยู่ช่องเจ็ดโพลิพัสโพลิพัสค่ะ
ใช่อยู่ช่องเจ็ดแต่เขาอยู่ค่ายโพลิพัท เออ
นะคะเขาอยู่โพลิพัส เขามากับรุ่นเชนอะเชนอีกคนหนึ่งไม่ใช่เชนธนาเชนอีกคนหล่อๆเหมือนกันนะรุ่นนั้นนะสมัยนั้นจำได้ว่าเขามางานท็อปอวอร์ดอะ
อืม ครับ
ในธีมสีทองอะพี่เต๋าจำเขาได้เลยแล้วก็เขาเป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานพี่เต๋าที่มหาวิทยาลัยไง
อืม
เป็นรุ่นน้องอีรันเนี่ย
ครับ
นั่นแหละอืม เขาเป็นเด็กแปดริ้วจากเชิงเทรา
ก็ โดนไป นะครับทางนี้จะสรุปว่าจำคุกหนึ่งปีไม่ประกันไม่ได้แล้วนะครับ
อืม อืมก็น่า
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นค่ะ
อ่ะพูดถึงนะคดีความเกี่ยวกับเรื่องเข้าคงเข้าคุกแบบนี้นะครับเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับคนจับตามองทอยทอยไงแม่
ทำไมอ่ะ
อ่าเห็น repost story ทั้งที่อยู่ในเรือนจำครับจากกรณีที่ทอยทอยเองดาราหนุ่มที่ถูกจับกุมเหตุสะเทือนขวัญเราไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะว่าเกิดจากอะไรแล้วน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วที่เป็นทางแฟนสาวแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมของทอยทอยธนภัทรโดยมีการ repost จดหมายที่เขียนด้วยลายมือของเจ้าตัวจากหญิงสาวรายหนึ่งระบุข้อความว่านี่นะฮะฝากถึงแฟนคลับลง story ไปเลยก็ได้ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อในตัวทอยทอยที่ยังรอฟังขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรอด้วยนะ
อืม
คราวนี้นะครับโพสต์นี้เอาไปต่อมาก็มีโพสต์หนึ่งระบุว่าทอยทอยยังไม่ได้ออกมานะทุกคนอยากเข้าใจผิดกันนะเพียงแค่ลง story ตามที่ทอยขอเท่านั้นค่ะ
ก็คือมีคนเขารู้รหัส Facebook ไงก็คงไปบอกรหัส Facebook
อ่า ไอ จีไอ จี แม่
เออไอเออไอจีนั่นแหละแล้วก็แล้วก็คงจะให้น้องคนนั้นไปลงให้
อืม อ่าน่าจะเป็นแอดมินหรือเปล่า
ก็เขียนมาจากในคุกนั่นแหละแล้วก็ฝากเขาลงแค่นั้นแหละ
เออก็คือบอกว่าหนึ่งคือทอยทอยยังไม่ได้ออกมาสองคนที่ repost story ก็คือเราเองทั้งหมดมีเพียงจดหมายที่ทอยส่งมาเท่านั้น
เออ
สามทุกคนที่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าอยู่ในนั้นมันไม่สามารถเล่นมือถือได้สุดท้ายนี้ทางสื่อไม่ควรนำไปลงข่าวโดยเจตนาให้คนอื่นเข้าใจผิดนะคะขอบคุณค่ะ
ก็คือน้องก็ฝากจดหมายออกมาแล้วน้องก็คงไปเยี่ยมแหละแล้วก็ฝากออกมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เออ ครับ
แล้วน้องก็เลยเอามาลงอาจจะรู้รหัสแล้วก็ทอยทอยอาจจะบอกรหัสไป
ก็เป็นการแชร์โพสต์กันไป
อาแชร์โพสต์กันไปอันนี้มันก็ทำได้เขาเขียนจดหมายมาเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนด้วยการพิมพ์ไงเขาเขียนเป็นจดหมายมาเห็นไหมล่ะ
เออ ครับ
เออนั่นแหละค่ะอย่าไปซีเรียสค่ะนะคะก็สู้กันต่อไปค่ะนะคะผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะคะ
อืม
เฮ้ยปัญหาเยอะนะคนในวงการบันเทิงมีแต่คดีความ
แต่ทอยทอยนี่เพิ่งหายหายโควิดเนาะรักษาโควิดไปเพิ่งหาย
อืม ใช่ค่ะนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ยังไม่ได้ออกมานะครับก็ยังอยู่ในนั้นยัง
ยังไม่ได้ออกมายังอยู่ค่ะ
ส่วนหนุ่มเติ้ลก็คือติดจริงๆหนึ่งปี
ใช่ค่ะ
ไม่มีการประกันตัวได้ใดๆ
ไม่รอลงอาญาคือไม่ประกันตัวเพราะว่าศาลฎีกาแล้วแต่ศาลเมตตานะให้แค่หนึ่งปีนี้ศาลเมตตามากเลยนะคะ
ไม่รอลงอาญาโอเค ครับ ครับ อืม
อ่ะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะฝากไปด้วยนะกระชายขาวตาบีจีนะคุณผู้ชมวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้ครับกระชายขาวตาบีจีหนึ่งกระปุกราคาปกติสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อห้ากระปุกครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนหารแล้วก็เหลือกระปุกค่าสองร้อยบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมถูกมากเลยนะฮะเป็นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยใครสนใจครับรีบโทรเลยเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือว่าที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจ้า
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ